ต่อกับที่การชันสูตรพลิกศพใน อี พี ที่สองนะคะ นี่นะคะครูเปรียบเหมือนเรือจ้าง ฝากกดติดตามพี่ฉัตรด้วยนะคะ พี่ฉัตร ติวตำรวจ การทำสำนวนชันสูตรพลิกศพทบทวนจากคลิปที่แล้วนะคะ ที่เราไปมาตราวรรคหนึ่ง มาตราหนึ่งร้อยห้าสิบวรรคหนึ่ง วรรคห้า และวรรคสิบ นี่เรามาต่อที่วรรคสิบเอ็ด คลิปมันอยู่ติดกันพี่จะไม่เท้าความเดิมนะ นึกถึงคดีของเปรี้ยวนะคะ ที่ว่าฆ่าที่สุโขทัยแล้วแม่ไปแจ้งความที่สุโขทัย แต่ศพอยู่ที่ ศพอยู่ที่ขอนแก่น อืม และ พนักงานสอบสวนสน.ขอนแก่นกับ แพทย์โรงพยาบาลขอนแก่น ขอนแก่นทำการชันสูตรพลิกศพ และพนักงานสอบสวนส่งสำนวนไปให้อัยการ อัยการเป็นบุรุษไปรษณีย์ส่งไปยังศาลจังหวัดขอนแก่น เพื่อไต่สวนว่าผู้ตายคือใครตายที่ไหนอย่างไร คำสั่งของศาลตามวรรคสิบเป็นที่สุด เข้าใจไหม ตอนนี้สำนวนอยู่ที่ศาลนะ ศาลต้องส่งสำนวนคืนท่านอัยการคนดีคนเดิมคนนั้น พนักงานอัยการเป็นเพียงบุรุษไปรษณีย์ ส่งสำนวนไปยังพนักงานสอบสวนเพื่อดำเนินการต่อไป อันนี้คือพนักงานสอบสวนตาม สิบแปด สิบเก้า อาจจะคนเดียวหรือคนละคนกับที่ไปชันสูตรพลิกศพที่ไปโรงพยาบาลอะ แต่กรณีนี้ต้องเป็นคนละคน เพราะแม่แจ้งความที่สุโขทัย จับก่อนพบ พบก่อนจับ สิบเก้า ขอไข่ พนักงานสอบสวนผู้รับผิดชอบก็คือ สุโขทัย ส่งให้สุโขทัยใช่ไหม แล้วสุโขทัยก็จะทำสำนวนการสอบสวน เดี๋ยวไม่เข้าใจกันนะ นี่สุโขทัยทำสำนวนการสอบสวน และพนักงานอัยการคนนี้ ส่งสำนวนชันสูตรพลิกศพไปยังพนักงานสอบสวนสุโขทัย แม็กเย็บติดกันข้างหลังแล้ว ส่งท่านอัยการ ยื่นฟ้องต่อไป ถามว่าถ้าตรงนี้ไม่ไม่ชอบอ่ะ ไม่ได้ส่งให้สุโขทัยไปส่งให้ขอนแก่น ทำไงอ่ะ ส่งให้พนักงานสอบสวนขอนแก่น เนี่ยไม่ได้ส่งให้พนักงานสอบสวนผู้รับผิดชอบ คือการสอบสวนเสียไปทั้งหมดส่งผลให้อัยการไม่มีอำนาจฟ้อง ปลาทูเน่าตัวเดียวเสียหมดทั้งเข่งนะคะ เดี๋ยวติดตาม อี พี สาม ค่ะ เป็นการชันสูตรพลิกศพในคดีวิสามัญฆาตกรรมและตายอยู่ในระหว่างควบคุมของเจ้าพนักงาน ซึ่งเป็น เป็นการ check and balance เรามาดูว่ามันต่างตรงนี้ยังไง